สวัสดีครับ ผมสั่งอุปกรณ์เสริมแว่น VR นะครับ ของตัว Quest 2เนี่ยมาจากเพจ เอ้ย ไม่ใช่มาจากเพจ มาจาก Shopee ร้าน VR Thailand นะครับ สั่งของมาหลายชิ้นเลยด้วย โดยเริ่มที่ชิ้นแรกนะครับก็คือ นี่ ตัวสายคาดหัวนะครับของ BOBOVR โดยสั่งมานะครับก็จะแถม ผ้าเช็ดแว่น 1 อัน ผ้าเช็ดเลนส์เอาไว้เช็ดเลนส์1อันในชุด ปึ๊บ จากนั้นของชิ้นต่อมาก็คือฟลุม ตัว Facial Interface หรือตัวกรอบหน้าแล้วกันเนาะไม่รู้ภาษาไทยเรียกว่าอะไร ของ AMVR นะครับ ซึ่งสั่งมาแล้วเขาก็แถม ผ้าเช็ดแว่น อีกหนึ่งชิ้น มาด้วยนะครับ ชิ้นที่ 3 นะครับ มาในเคสอย่างดี ชอบมาก เป็นตัวเลนส์ ตัดแสงสีฟ้าด้วยนะครับ แบบแม่เหล็ก ในกระเป๋านี้ก็มีผ้าเช็ดแว่นมาให้ ผ้าเช็ดเลนส์มาให้ พร้อมกับ แถมผ้าเช็ดเลนส์มาอีกหนึ่งอัน แล้วก็ของที่ผมสั่งมาอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือ ผ้าเช็ดเลนส์ <laughs> สั่งผ้าเช็ดเลนส์เดี่ยวๆมาด้วยกันหนึ่ง ซึ่งตอนแรกไม่รู้ว่ามันแถม ตอนนี้ก็เลยมี ผ้าเช็ดเลนส์ทั้งหมด 4 อัน และ อีกอันอยู่ในกระเป๋า ใส่เลนส์ และนี่ก็คือของที่ผมสั่งมา <laughs> ได้ผ้าเช็ดเลนส์แบบ โอ้โห เรียกว่าเหลือใช้ ใช้แทนทิชชู่ได้เลยเนี่ย ใช้แทนผ้าเช็ดอะไรก็ได้ตอนนี้ <laughs> แค่นี้แหละ บ๊ายบาย